เหมือนมันหนังคนละม้วนกับที่ผมเคยได้ยินมาเลยอ่ะ
อืมแทน เอ่อพี่ไปตามหาคุณพ่อให้ตามเบาะแสที่แทนให้มาแล้วนะ
ครับผม
ที่แทนบอกว่าญาติญาติเล่าแค่ว่าพ่ออยู่แถวแถวฟาร์มจระเข้สมุทรปราการเนี้ยพี่ไปมาละได้ไปสอบถามจากผู้ใหญ่บ้านนะครับแถวนั้นสรุปว่ามันเป็นจังหวะโบ๊ะบ๊ะมากที่ที่ทางผู้ใหญ่บ้านเขาก็รู้จักกับคุณพ่อก็เลยได้พูดคุยกับคุณพ่อข่าวที่พี่จะบอกแทนก็คือตัวคุณพ่อเนี่ยเขาเขาเขารับรู้นะว่าเขามีแทน
ครับ
ครับแล้วก็อ่าอันนี้เป็นเป็นเป็นสิ่งที่เขาเล่าให้กับพี่ฟังนะว่าว่าเขาบอกว่านะตอนนั้นนะคุณแม่พอพอเริ่มท้องแก่เนี่ยครับตั้งท้องแทนอ่ะ แล้วก็ก็ก็เหมือนคุณแม่เนี่ยเขาแจ้งความประสงค์ว่าเขาจะกลับไปคลอดแทนที่บ้านคุณยาย
ครับผม
แล้วหลังจากนั้นคุณพ่อเขาก็เลยไม่ได้เจอกับแทนอีกเหมือนหลังจากนั้นกี่ปีพี่พี่จำไม่ได้คุณพ่อเขาไม่ได้ลง detail เนาะเขาบอกว่าเหมือนเขาได้บังเอิญเจอคุณแม่เหมือนที่แทนเล่าให้พี่ฟังว่าแม่บอกว่าเวลาแม่เมาอ่ะที่แทนบอกอ่ะแม่ก็อาจจะพูดบ้างว่าเหมือนเคยเจอพ่อหรืออะไรเงี้ย
ครับผม
เออคุณพ่อเขาได้บังเอิญเจอเขาก็ถามถึงแทนแล้วเขาบอกว่าเขาอ่ะแม่เคยโทรศัพท์นะแล้วก็ให้พ่อได้คุยกับแทนแต่ตอนนั้นแทนเด็กมาก
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้